พระกาฬุทายีเถระตอนที่สาม สี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความเดิมตอนที่แล้วจบลงตรงที่พระอานนท์ได้เห็นลีลาของพระกาฬุทายีเถระ ในการแสดงธรรมให้แก่มหาชนผู้ไม่เลื่อมใสให้ได้เลื่อมใส จึงนำความมหัศจรรย์นี้ไปทูลถวายแด่องค์พระผู้มีพระภาคเจ้าให้ได้ทรงทราบ พระพุทธองค์ทรงตรัสแก่พระอานนท์ว่าดูกรอานนท์การแสดงธรรมแก่มหาชนผู้ไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใสนั้นไม่ใช่ทำได้ง่าย จำเป็นต้องประกอบไปด้วยหลักห้าประการคือเราจะแสดงธรรมให้เป็นไปโดยลำดับ เราจะแสดงธรรมโดยยกหลักเหตุและผลมาประกอบให้สมบูรณ์ เราจะแสดงธรรมด้วยจิตที่หวังดีมีเมตตา เราจะแสดงธรรมโดยไม่ได้มุ่งหวังลาภสักการะ เราจะแสดงธรรมโดยความเคารพในธรรมโดยไม่กระทบผู้อื่น ดูกรอานนท์ภิกษุพึงตั้งความปรารถนาไว้ในหลักห้าประการดังกล่าวมานี้ แล้วจึงจักแสดงธรรมเพื่อยังชนที่ไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส ที่เลื่อมใสแล้วกลับเลื่อมใสยิ่งยิ่งขึ้นไป สมัยหนึ่งท่านพระกาฬุทายีเถระพำนักอยู่หน้าสวนมะม่วงของโตเทยพราหมณ์ใกล้กามันดานคร ครั้งนั้นแลมานพผู้เป็นศิษย์ของนางพรามณีผู้เป็นเวรหันจานิโคต ได้เข้าไปหาท่านพระกาฬุทายีถึงที่อยู่ พระเถระได้แสดงปกิณกธรรมมีประการต่างๆ หลังจากที่ได้ฟังธรรมแล้วมานพนั้นก็ได้ไปหานางพรามณีเวรหันจานิโคตแล้วได้กล่าวสรรเสริญพระกาฬุทายีเถระ ว่าแสดงธรรมได้ไพเราะในเบื้องต้นไพเราะในท่ามกลางไพเราะในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงดังนี้ นางพรามณีเวรหันจานิโครธ ได้ฟังก็เลื่อมใสจึงให้มานพนั้นไปนิมนต์พระเถระให้มาฉันที่บ้านของนางในวันรุ่งขึ้น มานพนั้นก็ไปนิมนต์พระเถระตามคำของนางพรามณี รุ่งขึ้นในเวลาเช้าท่านพระกาฬุทายีเถระจึงเข้าไปยังเรือนของนางพรามณีเวรหันจานิโครธ แล้วนั่งบนอาสนะที่เขาปูลาดไว้แล้ว ครั้งนั้นแลนางพรามณีเวรหันจานิโครธถวายภัตแด่ท่านพระกาฬุทายีด้วยอาหารอันประณีตด้วยมือของตนเองแล้ว ครั้นเมื่อนางทราบว่าท่านพระกาฬุทายีเถระเสร็จสิ้นการฉันโดยการลดมือจากบาตรแล้วจึงได้สวมรองเท้านั่งบนอาสนะอันสูงคลุมศีรษะแล้ว กล่าวกับท่านพระกาฬุทายีเถระว่า ท่านสมณะขอท่านจงกล่าวธรรมแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ท่านพระกาฬุทายีเถระจึงกล่าวว่าน้องหญิง เวลาเธอยังไม่พร้อมที่จะฟังธรรมจักมี ดังนี้แล้วขึ้นจากอาสนะแล้วหลีกไป ในวันต่อมานางจึงให้มานพไปนิมนต์พระกาฬุทายีเถระแม้ครั้งที่สอง มานพนั้นได้เข้าไปหาท่านพระกาฬุทายีเถระถึงที่อยู่ และได้ฟังธรรมจากพระเถระอีก ก็ได้กลับมาสรรเสริญพระเถระให้นางพรามณีผู้เป็นอาจารย์ฟังอีก ครั้งนั้นนางพรามณีจึงกล่าวว่าแน่พ่อคุณ ตอนที่พระเถระมายังเรือนของเรา หลังจากที่ฉันภัตแล้ว เราก็ได้กล่าวสรรเสริญคุณของพระสมณกาฬุทายีเช่นนั้น แต่พระเถระกลับกล่าวว่าน้องหญิง เวลาเธอยังไม่พร้อม ดังนี้แล้วก็ลุกขึ้นจากอาสนะหลีกไปเสีย มานพนั้นจึงกล่าวว่าที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าท่านสวมรองเท้า นั่งบนอาสนะสูง คลุมศีรษะ แล้วจึงนิมนต์ท่านพระเถระให้แสดงธรรม พระเถระท่านนั้นเป็นผู้หนักในธรรม เป็นผู้เคารพในธรรม ท่านจึงไม่แสดงธรรมแก่ผู้ที่ไม่แสดงความเคารพแก่พระธรรม นางพรามณีเวรหันจานิโครธ ครั้นได้ฟังดังนั้นจึงตกใจแล้วกล่าวว่าตายละ นี่เราทำอะไรลงไป พฤติกรรมที่เราทำกลายเป็นนิจกลับกลายเป็นการทำลายโอกาสในการสดับธรรมของเราเองกระนั้นหรือ นางจึงให้มานพนั้นนิมนต์พระเถระมาอีกในวันรุ่งขึ้น แต่ในครั้งนี้นางเมื่อก่อนที่จะอาราธนาพระเถระให้แสดงธรรม จึงได้ถอดรองเท้านั่งบนอาสนะต่ำเปิดคลุมศีรษะ แล้วจึงได้กล่าวกับพระกาฬุทายีเถระว่า ท่านเจ้าข้าอะไรหนอเป็นเหตุให้พระอรหันต์ทั้งหลายบัญญัติสุขและทุกข์ เมื่ออะไรไม่มีพระอรหันต์ทั้งหลายจึงไม่บัญญัติสุขและทุกข์ พระกาฬุทายีเถระตอบว่าดูก่อนน้องหญิง เมื่อจักษุเห็นรูปแล้วสำคัญว่ารูปนั้นมีอยู่พระอรหันต์ทั้งหลายจึงบัญญัติสุขและทุกข์ เมื่อจักษุแลเห็นรูปแล้วสำคัญว่ารูปนั้นมีอยู่พระอรหันต์ทั้งหลายจึงบัญญัติสุขและทุกข์ เมื่อจักษุแลเห็นรูปทั้งหลายว่าไม่มีจริง มีพระอรหันต์ทั้งหลายจึงไม่บัญญัติสุขและทุกข์ เมื่อชิวหารับรสแล้วสำคัญว่า รสนั้นมีอยู่พระอรหันต์ทั้งหลายจึงบัญญัติสุขและทุกข์ เมื่อชิวหาแลรับรสทั้งหลายระลึกอยู่ว่ารสนั้นไม่มีอยู่จริง มีพระอรหันต์ทั้งหลายจึงไม่บัญญัติสุขและทุกข์ เมื่อฆานะคือจมูก แลได้กลิ่นแล้วสำคัญว่ากลิ่นนั้นมีอยู่พระอรหันต์ทั้งหลายจึงบัญญัติสุขและทุกข์ เมื่อฆานะได้กลิ่นทั้งหลายระลึกอยู่ว่ากลิ่นนั้นไม่มีอยู่จริง มีพระอรหันต์ทั้งหลายจึงได้บัญญัติสุขและทุกข์ เมื่อโสตะคือหูฟังเสียงแล้วสำคัญว่าเสียงนั้นมีอยู่ พระอรหันต์ทั้งหลายจึงบัญญัติสุขและทุกข์ เมื่อโสตะฟังเสียงทั้งหลายระลึกอยู่ว่าเสียงนั้นไม่มีอยู่จริง มีพระอรหันต์ทั้งหลายจึงไม่บัญญัติสุขและทุกข์ เมื่อใดที่เธอสำคัญว่ากายนี้มีอยู่ พระอรหันต์ทั้งหลายจึงบัญญัติสุขและทุกข์ เมื่อใดที่ระลึกอยู่ว่ากายนี้ไม่มี พระอรหันต์ทั้งหลายจึงไม่บัญญัติสุขและทุกข์ ดูก่อนน้องหญิง เมื่อใดที่เธอสำคัญว่าใจนี้มีอยู่ พระอรหันต์ทั้งหลายจึงบัญญัติสุขและทุกข์ เมื่อใดที่ระลึกรู้อยู่อย่างท่องแท้ว่าใจนี้ไม่มี พระอรหันต์ทั้งหลายจึงไม่บัญญัติสุขและทุกข์ ครั้นท่านพระกาฬุทายีเถระกล่าวอนัตตลักขณธรรมอย่างนี้แล้ว นางพรามณีเวรหัญจานิโครธได้กล่าวกับท่านพระกาฬุทายีว่า ข้าแต่พระคุณเจ้า ภาษิตของท่านแจ่มแจ้งนัก ข้าแต่พระกาฬุทายีเถระผู้เจริญ ดิฉันขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น กับทั้งพระธรรมและพระภิกษุสงฆ์เป็นสรณะ ขอพระคุณเจ้าจำข้าพเจ้าดิฉันไว้ว่าเป็นอุบาสิกา พูดถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ในกาลต่อมาพระกาฬุทายีเถระได้สนทนากับคหบดีช่างไม้ ชื่อปัญจกังคะถึงเรื่องเวทนา ท่านเห็นว่าพระพุทธองค์ทรงแสดงเวทนาไว้สามอย่างคือ สุขเวทนาหนึ่ง ทุกขเวทนาหนึ่ง อทุกขมสุขเวทนาหนึ่ง อุเบกขาเวทนาหนึ่ง ในกาลต่อมาท่านพระกาฬุทายีเถระได้สนทนากับคหบดีช่างไม้ ชื่อว่าปัญจกังคะถึงเรื่องเวทนา ท่านเห็นว่าพระพุทธองค์ทรงแสดงเวทนาไว้สามอย่างคือ สุขเวทนาหนึ่ง ทุกขเวทนาหนึ่ง อทุกขมสุขเวทนา อุเบกขาเวทนาหนึ่ง แต่คหบดีปัญจกังคะเห็นว่าพระพุทธองค์ทรงแสดงเวทนาไว้เพียงสองอย่างคือ สุขเวทนาและทุกขเวทนาเท่านั้น ส่วนอทุกขมสุขเวทนานั้นก็ได้แก่สุขเวทนาอันประณีตนั่นเอง ทั้งสองท่านไม่สามารถจะตกลงกันได้ พระอานนท์ได้ทราบเรื่องนั้นแล้วจึงไปกราบทูลให้พระพุทธองค์ทรงทราบ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่าดูก่อนอานนท์แม้เวทนาสองได้กล่าวโดยปริยายถึงเวทนาสาม เวทนาสี่ เวทนาห้า เวทนาหก เวทนาสิบแปด เวทนาสามสิบหก เวทนาหนึ่งร้อยแปด เราก็กล่าวแล้วโดยปริยาย เวทนาสองคือ เวทนาทางกาย เวทนาทางใจ เวทนาสามคือสุขเวทนาทุกขเวทนาอทุกขมสุขเวทนา เวทนาห้าคือสุขอินทรีย์ทุกอินทรีย์โสมนัสอินทรีย์โทมนัสอินทรีย์และอุเบกขาอินทรีย์ เวทนาหกคือเวทนาอันเกิดจากสัมผัสทางตาเวทนาอันเกิดจากสัมผัสทางหู เวทนาอันเกิดจากสัมผัสทางจมูก เวทนาอันเกิดจากสัมผัสทางลิ้นเวทนาอันเกิดจากสัมผัสทางกาย เวทนาอันเกิดจากสัมผัสทางใจ เวทนาสิบแปดคือเวทนาที่เกิดร่วมกับโสมนัสเวทนาที่ร่วมเกิดกับโทมนัส เวทนาที่เกิดร่วมกับอุเบกขาหก เวทนาสามสิบหกคือเขหสิตะโสมนัสหก โสมนัสที่อาศัยเรือนคืออายตนะหก เนกขัมมะโสมนัสหกโสมนัสอาศัยการหลีกออกจากกาม เขหสิตะโทมนัสหก โทมนัสอาศัยเรือนคืออายตนะทั้งหกเป็นเหตุ เนกขัมมะสิตะโทมนัสหกโทมนัสอาศัยการหลีกออกจากกามด้วยอายตนะทั้งหก เคหสิตะอุเบกขาหกอุเบกขาอาศัยเรือนคือการวางเฉยในอายตนะทั้งหก เนกขัมมะสิตะอุเบกขาหกอุเบกขาอาศัยการงานอายตนะเป็นเครื่องหลีกออกจากกาม เวทนาหนึ่งร้อยแปดคือเวทนาที่เป็นอดีตสามสิบหก เวทนาที่เป็นอนาคตสามสิบหก เวทนาที่เป็นปัจจุบันสามสิบหก ดูกรอานนท์ธรรมอันเราแสดงแล้วโดยปริยายอย่างนี้แล ผู้ใดไม่รู้ตามด้วยดีไม่สำคัญตามด้วยดีไม่ยินดีตามด้วยดีซึ่งคำที่กล่าวดีพูดดีของกันและกัน ในธรรมที่เราแสดงโดยปริยายอย่างนี้แล้ว ผู้นั้นก็ได้ผลอันนี้คือจักบาดหมางทะเลาะวิวาททิ่มแทงกันและกันด้วยหอกคือปากอยู่ ดูกรอานนท์ธรรมอันเราแสดงโดยปริยายอย่างนี้ผู้ใดรู้ตามด้วยดีสำคัญตามด้วยดียินดีตามด้วยดีซึ่งคำกล่าวดีพูดดีของกันและกัน ในธรรมที่แสดงโดยปริยายอย่างนี้แล้ว ผู้นั้นจะได้ผลอันนี้คือจากพร้อมเพรียงบันเทิงไม่วิวาทกัน เป็นเหมือนน้ำนมระคนกับน้ำและดูกันด้วยสายตาเป็นที่รักอยู่พุทธอิสระ